สวัสดีค่ะ ชื่อแพนนะคะ ชื่อจริงชื่อนางสาวธันธนิภากิมพัชรพันธ์ค่ะ เอ่อ อยู่โรงเรียนจิตสมุทรค่ะ มาจากชลบุรีค่ะ เอ่อ ก็ได้มาเปิดประสบการณ์ที่นี่ครั้งแรกค่ะ ค่ายสัตวแพทย์ทำหมันสัตว์ค่ะ รู้สึกประทับใจตื่นเต้นแล้วก็ได้ประสบการณ์จริงค่ะ ได้รู้รู้วิธีการทำหมันน้องแมวเพศผู้ค่ะ แล้วก็ได้ดูคุณหมอสาธิตวิธีการขูดหินปูนน้องหมาค่ะ ฉีดยาน้องแมวด้วยพี่หมอพาทำแล้วก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ หลากหลายค่ะ วันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการแนะแนวเข้ามหาวิทยาลัย แล้วก็เอ่อแผนกต่างๆของคณะสัตวแพทย์นะคะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เกี่ยวกับสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ต่างๆค่ะว่าเออเราชอบอะไรแบบไหนยังไง เพื่อที่จะแบบไปต่อยอดเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ ก็มากันเยอะๆนะคะ สนุกจริงค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ค่ะ